ไม่เกี่ยวกับปิด อ้าว ก็ตรงนี้นี่วะ <laughs> กูคิดอะไรเยอะแยะวะ เอ้ย ตาย โอเคครับทุกคน ผมเจอประตู Ender แล้วนะฮะ ก็คงไม่ต้องไปเยี่ยมที่อื่นให้มากนะ เว้นแต่ว่ากูจะอยากนะ เดี๋ยวขอวางก่อน ขอวางก่อนนะ วางก่อนให้เป็นวิธีแบบ ปึ้ง เป็นไง เป็นไงทุกคน สวัสดีครับ นี่คือประวัติศาสตร์ของผมนะครับ ผมจะลงไปฆ่ามังกรด้วยตัวของผมเองนะครับผม นี่เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ผมจะเข้าไป DDN ในวิธีการที่ผมเล่น Survival นะครับ นี่คือช่วงเวลาประวัติศาสตร์ของผมนะ ผมจะจดจำเอาไว้เลยนะ โอเค แล้วผมจะอัพลง YouTube ด้วยนะครับ ยังไงก็ตามครับทุกคน เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมจะลงไปข้างล่างแล้วนะครับ ไม่ต้องพูดทำเพลงอะไรมาก ไปครับ ลงไปครับ อุ้ย เกือบตกลาวาตายห่า The End เยี่ยม นี่ครับ นี่คือมิติสุดท้ายนะครับ ที่เราจะมานะครับ เพื่อกันตกนะ เพราะว่ากูใส่ของเต็มยศอยู่นะ ตกไปก็ชิบหายนะ เดี๋ยวขอเก็บของ เอาเตรียมให้พร้อมนะครับ เตรียม Ender Chest ให้พร้อมนะ และผมไม่รู้ว่าหินพวกนี้มันแข็งเท่าไหร่นะ เดี๋ยวขอขุดก่อน ผมจะทำบันไดขึ้นไปครับ เดี๋ยวเตรียมของแป๊บนึงนะจ๊ะ พวกนี้เก็บไปก่อนก็แล้วกันนะ อะไรที่ไม่ได้ใช้ก็เก็บไว้ก่อนนะครับ โอเค เตรียมตัว ผมจะไม่ไปตีไอ้พวก Enderman นะครับ ผมรู้สึกว่ามันเป็นการแกว่งเท้าหาเสี้ยนเกินไป ผมจะเล็งเป้าหมายที่ผมจะ เอ้ย เดี๋ยวลืมเอาธนูมา ลืมเอาธนูมา ไป ได้เวลาลบกับพวกมันนะฮะ ดู เห็นไอ้มังกรตัวใหญ่นั่นใช่ไหม ผมจะฆ่ามันนะ เดี๋ยวขอปักทอชแป๊บหนึ่ง โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย มึงอะไรกู โอ้ ไม่ได้แดก ไม่ได้แดกกูหรอก ไม่รู้ ยิงไม่โดน แตก โอเค แตกไปเสาหนึ่ง มีกี่เสาวะ กูไม่รู้ ช่างแม่ง ตรงนั้น ตรงนี้ ตรงนู้น เต็มไปหมด ตรงนั้นอีกเสาหนึ่งนะ ไม่โดน อะไร มึง กูไปตีมึงตอนไหนเนี่ย ตอนนี้ก่อนจะตีกับมังกร กูตีกับมึงก่อนเนี่ยแหละ กูไปยุ่งกับมึงตอนไหนเนี่ย ผมจะพยายามไม่มองหน้าพวกมันนะฮะ แล้วมึงมาจากไหนเนี่ย ผมพยายามไม่ยุ่งกับพวกมันนะ ไอ้พวก Enderman เนี่ย มันไม่ใช่กงกรรมกงเกวียนของผมนะ เพราะงั้นไม่ยุ่งจะดีกว่า นะครับ ส่วนพวก Ender Dragon ไม่เสี่ยงดีกว่า ไกลๆหน่อย ไกลๆหน่อย ยิงแม่งระยะเผาขนนี่แหละ เฮ้ย โอ้โอ้ เชี่ย น้ำยาโพชั่นขวดแรกมาแล้ว มันให้มันโดนสักทีเถอะ นี่หน่อย ผมพยายามไม่เล็งมังกรนะครับตอนนี้ เล็งไอ้นี่ก่อนเลย เดี๋ยวมัน ยิงก็ไม่โดนเว้ยนี่ ไม่มันยิงจากข้างล่างได้ปะวะ ได้เอ้ยได้ ได้ดีเลยมึงคราวนี้ หวานละกู เอ้ยยิงแม่งนี่แหละ ไม่ได้แดกกูหรอก เอาให้มันยิงแม่นๆหน่อย โอ้ย โอ้ยเฉยยิงไม่โดน ไม่สนนะโว้ย deepslate เตรียมมาไม่ได้ใช้สักชุดแม่ง ขอขุดก่อนโอ้ยแม่งไม่ถึงอีกยาวเลยมึง คราวนี้เอาเรียกอีกเอามึงมาครั้งสุดท้ายครั้งแรกกูด้วย มึงเก่งเจ๋งกับกูเหรอ มึงรู้ไหม กูจะได้กลับไปเล่น soul knight สักที ได้เวลา โอ้ยมึงก็ไม่ถึงสักทีเนาะ โอ้ยเหี้ย โอเค ดูทรงน่าจะหมดแล้วนะ น่าจะหมดแล้วใช่ จะหมดแล้วมา Ender Dragon มามึงอยู่ไหนเหี้ย กูเลงไว้พร้อมเลย นี่ ทุกนัดนะครับ มีแมงโจ๊กหลบเลยนะ เฮ้ย มา มึงเก่งเหรอ โอเคมัน จังหวะนี้เรายิงไม่ได้เราต้องไปตี โอ้ ฮะ เชี่ยอะไรเนี่ย เชี่ยอะไรวะเนี่ย เชี่ยอะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ยมึง มาดิมาดิ แล้วมึงเกี่ยวเชี่ยอะไรกับเขาเนี่ย เอ้ยไม่โดนเลยเว้ย ไม่โดนเลยเหี้ยมันยากจังวะไม่โอ้ยมึงอะไรเนี่ย โอ้โหจุกจังวะ โอ้ยอะไรวะ ไม่โดนเลยเหรอ มึงหนีกูว่ะไอ้เหี้ย โดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้ว โอเคเอ้ย กูจะใช้เล่นทำไมเนี่ยกูมา กูจุกตามลูกกระสุนมึงอะไร โอ้ย โอเคเร็ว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 มึงก็โอ้โหมึงก็เล่น ตัวจังวะ มั่วตอนนี้กูมั่วแล้ว เอ้ยเอ้ย เอ้ยโอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ย hitbox มันอยู่ตรงไหน เยี่ยมชนะทุกคนครับทุกคน เยี่ยมมึงดูข้างหลังโอ้ยนี่ เยี่ยมไปเลย วู้ สุดยอดไอ้เหี้ยกว่าจะจบทุกคนครับ ผมผ่านมาแล้วครับทุกคน เยี่ยม เยี่ยมไปเลย วู้ ผมชนะครับ โอ้โห แล้วคือกู ก็ไปยืนอยู่ในบ่อนั้นด้วยไอ้ ผมชนะผมตีมังกรสำเร็จแล้วคุณ โอเคทีนี้ก็เหลือไปนี่ใช่ไหมไปเขาเรียกอะไรนะ ไปแบบโลกมังกรอะไม่รู้เรียกโลกอะไรเหมือนกันโลกที่เอ็นอะ โอ้โห ในที่สุดผมก็ผ่านสักทีหนึ่งนะครับแล้ว ผม <laughs> ตื้นตันใจที่สุดดีครับ เป็นการผ่าน เกม Minecraft ครั้งแรกในชีวิตของผมเนี่ย คือผมเล่น Minecraft มาหลายปีแต่ผมไม่เคยผ่านเลย นี่คือครั้งแรกของผมนะครับนี่คือวินาทีประวัติศาสตร์ของผมนะครับผมรู้สึกผม achieve บางอย่างในใจของผมแล้วนะก็ สำหรับ ใครที่ยังรอคอนเทนต์ Soul Knight อยู่นะครับก็อีกไม่นานครับเดี๋ยวผมได้ลงไปแน่นะครับ เดี๋ยวผมได้ลง นะครับเดี๋ยวผมได้ลงคลิปใหม่แน่ๆครับผมเตรียมตัวไว้แล้วนะจะเป็นตัวละครพาลาดินนะครับก็เอาจริงๆผมพูดตรงๆว่าผมไม่ได้เล่นผมไม่ได้ลง YouTube มาเป็นเดือนก็เพราะว่า ด้วยเหตุนี้นี่แหละ <laughs> ผมค่อนข้างต้องเล่น Minecraft ให้จบก่อนนะครับผมถึงจะเล่นได้ สำหรับหลายคนที่ยังรอผมมาหลายเดือนก็ อีกแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวผมจะกลับไปทำแน่ๆนะครับ ตอนนี้คือพูดฟุ้งเฟ้อมากนะครับ <laughs> ผมดีใจอ่ะคือแบบนี่คือครั้งแรกของผม โอ้โหแบบผมเล่น Minecraft มานานไม่เคยเล่น Minecraft จบเลยนี่คือครั้งแรกของผมเว้ยก็โอเคครับขอบคุณทุกคนครับที่มาช่วย เป็นกำลังใจให้ผมนะครับมาช่วยเชียร์ผมมาดูคลิปนี้ของผมนะครับมันเป็นอุปการะคุณมันเป็น สิ่งที่ดีมากๆนะครับก็ตอนนี้ไหนๆก็ได้พูดแล้วนะครับตอนนี้ผมมี Subscribe อยู่ 2,500 คนเนาะก็ ผมทำคอนเทนต์แบบแนวๆแบบ soul knight คอนเทนต์รีวิวตัวละครนะซึ่งผมพูดตรงๆว่าช่วงนี้ผมก็เบื่อๆนะฮะก็อยากจะลองหาเกมใหม่ๆมาเล่นดูนะครับก็ Minecraft ก็ถือเป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมอยากจะเอามาลงช่องนานแล้วล่ะนะครับน่าจะนานมากๆแล้ว แล้วก็ผมคิดว่าผมจะหาแนวทางการทำช่องใหม่ๆนะครับสำหรับผมนะก็อาจจะหาเกมใหม่ๆมาลงมากขึ้นเนาะ นอกจากเกม Minecraft เนี่ยนะครับถ้า อยากให้ผมเล่นเกมไหนก็สามารถ คอมเมนต์ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับก็ ผมอาจจะพูดติดๆขัดๆหน่อยแต่นี่ก็น่าจะเป็นช่วงท้ายของคลิปแล้วนะน่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะ โอ้โหเพลงเพราะเหมือนกันนะเนี่ย Seven Billion Billion จริงๆนะ โอ้โหแล้วเพลงมันเพราะด้วยนะ นะครับไม่รู้ว่าใครได้ยินเพลงฉากหลังของผมหรือเปล่านะผมไม่ได้เปิดเสียงดังนะครับแต่มันเพราะนะจริง ผมคงเดี๋ยวผมคงต้องไปเปิดหาใน YouTube แหละ แล้วมันเขียนอะไรบ้างเนี่ยผมก็อ่านไม่ได้อ่านเหมือนกันเนี่ย and if ไม่ได้อ่านเหมือนกันนะเนี่ย อ่าฮะ แต่เพลงเพราะจริงฮะ